ตำราน้อง Sunna ฉบับสมองนก สวัสดีผม Kaelala แนะนำตัวแค่นี้พอ เข้าเรื่อง วันนี้เรามาอยู่กับตัวละครน้อง Sunna หรือชื่อญี่ปุ่นจีนัตสึลูกสาวไอดอลหน้าใหม่ชาวคันไซ ที่ใครรู้จักภาษาญี่ปุ่นประมาณหนึ่งจะรู้ได้ทันทีด้วยสำเนียงการพูดและบุคลิกสุดน่ารักของน้อง เปิดตัวเปิดใจออกมาหน้าเมืองนิวอิลิดูแห่งนี้แล้ว หลังจากที่ผมมาครั้งแรกและมีแต่รูปตั้งแต่สมัยเกมเปิดที่ใครหลายๆคนเฝ้ารอมาอย่างยาวนานเกือบ 2 ปี และในที่สุดก็เข้าตู้กาชาได้สักทีห้าม Goon นี่เด็ก น้องเป็นตัวละคร rank S สาย support ท่ากายภาพที่มีกิมมิคพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ skill แล้วซูมเซลฟี่ ถ้ามีคนในวงอยู่ด้วยก็จะออกมาถ่ายรูปด้วยกัน เพิ่ม attack ให้กับทั้งทีมได้ ทำได้ตามมาตรฐานตัว support rank S เปิด Aether Viewing หรือ field ม่วงได้ แถมยังมีโบนัสตัวคูณ damage stun ใส่ศัตรูที่มีเงื่อนไขในการแปะโคตรง่ายต่างหาก และเวลายืนเฉยๆไม่ว่าจะเป็นที่ไหนน้องก็จะเต้นอยู่อย่างนั้นพร้อมมีเพลง BGM ส่วนตัวด้วยนะ เอาละเกริ่นมามากพอละ เราไปดูความสามารถหลักๆของน้องกันดีกว่า โดยความสามารถหลักๆของน้อง Sunna คือ 1. เป็นตัวละครที่ใช้ Status Attack เป็นหลัก 2. เปิด field ม่วงหรือ Aether View ได้ 3. มี buff ให้กับทั้งทีม ไม่ว่าจะเป็นเพิ่ม Attack สูงสุด 1,100 แต้ม หรือทำให้ศัตรูตอนล้มโดน damage แรงขึ้น 30%ตัวคูณ stun damage 30%นั่นแหละ 4. heal ทั้งทีมได้ในปริมาณมาก ความแรงคิดจาก Level Skill 5. มี damage เสริมเล็กน้อยจากนอกสนาม ไม่ใช่ After Shock และคิดจาก Attack ของตัวยืนสนามที่เป็นตัวสาย Assault หรือ Anomaly นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ มาดูในส่วนของข้อดีและข้อเสียของน้อง Sunna กันครับ ข้อดีของน้องคือ 1. เป็นตัวละครที่เล่นง่าย เข้าใจง่าย และปั้นง่ายมากๆ 2. มี buff ที่ใช้งานได้ดีมากๆ และระยะเวลาที่นานพอควร ไม่จำเป็นต้องสลับตัวออกมาบ่อย 3. เงื่อนไขในการแปะ debuff ง่ายมากๆ 4. มีฟื้น HP หรือ heal ให้กับตัวละครทั้งทีมได้จำนวนมาก 5. ไม่จำเป็นต้องเปิด W Engine ก็เล่นได้ 6. กินเวลาในสนามน้อยมากๆ ส่วนข้อเสียคือ 1. เล่นกับทีมสาย Rupture หรือตัดสะบั้นและสาย Anomaly ได้ไม่ค่อยดีนัก 2. ทีมที่ใช้น้องได้ดียังไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่ 3. damage เสริมที่เพิ่มเข้ามาจากนอกสนามไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น มีไว้เรียกใช้งาน buff จาก W Engine บางชิ้นเฉยๆนะ โดยรวมคือน้อง Sunna เนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นง่ายมากๆ มีทั้ง buff ทั้งฟื้นฟู HP หรือ heal นั่นแหละ และมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ตัวละครสาย damage ส่วนใหญ่ต้องการ แต่น้องเป็นตัวละครที่จัดทีมได้ไม่ค่อยยืดหยุ่นมากนักสำหรับตอนนี้ ออกไปแนวกึ่งเฉพาะทางด้วยซ้ำเพราะว่า buff หน้ายิ้มของน้องจะทำงานแค่เพื่อนร่วมทีมเป็นสายโจมตีรุนแรงหรือ Assault และตัวละครจาก faction เดียวกันหรือวงเดียวกันนั่นแหละ ผมเลยมองว่าเอาน้องไป buff ทีมสาย Anomaly ตัวอื่นที่ไม่ใช่น้องอาเรียที่มาจากบ้านเดียวกันเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่สำหรับคนที่ไม่มีแอสตาเหยาก็ยังสามารถใช้งานน้องได้ดีอยู่ แต่อย่างน้อยต้องให้ในทีมมีตัว stun ช่วยล้มมอนเพื่อให้ trigger debuff มอนล้มจากน้องได้ก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีนะ ยกเว้นทีมน้องเย่พูดมากหมดสรุปแต่ยังก่อน วิธีเล่นและ mechanic อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าตัวน้องเล่นง่ายมากๆ ไม่ต้องทำอะไรเยอะก็เรียก buff ออกมาครบแล้ว เริ่มมาน้องจะมีพลังงานในการเรียก buff และเปิด field ม่วงได้ทันทีเมื่อเข้าสนามมา ยกเว้นบางโหมด ส่วน stack ลูกโป่งแมวที่ช่วยโจมตีจากนอกสนาม แต่ความแรงคิดจาก attack ของตัวยืนสนามเนี่ยมันไม่ได้แรงขนาดนั้น และเวลาเล่นตัวน้องแบบปกติเช่นจ่าย buff ใช้ skill ulti อะไรพวกเนี้ยไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะออกมาเองช่วยแปะธาตุไม่ได้ด้วยซ้ำผมเลยมองว่ามันไม่ค่อยสำคัญอะไรขนาดนั้น ผมขอไม่ลงรายละเอียดในส่วนของ mechanic ลูกโป่งแมวนะครับ สมองนกอย่างเรารู้แค่ว่ามันมี damage เล็กน้อยเสริมมาก็พอ ถ้าไม่เชื่อลองไปดูในปุ่มข้อมูลการต่อสู้หลังจากลง End Game Content เสร็จก็ได้นะ มันจะมีบอก damage ที่ทำได้มาเล็กน้อยจริงๆ แต่ถ้าใครรู้อะไรมาและคิดว่ามันสำคัญแบบมันแรงนะพี่ ก็มาลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยก็ได้ครับเผื่อผมพลาดอะไรไป เอาละวิธีเรียกใช้งาน buff ของน้องทำยังไง ง่ายมากๆครับ โดยผมจะพูดถึงในกรณีที่น้องมีพลังงานในการจ่ายเท่านั้นนะ 1. กด E แบบเสียพลังงาน 1 ครั้ง น้องก็จะจ่าย buff ให้กับทั้งทีม แล้วกด E อีกครั้ง น้องก็จะซูมกล้องเข้ามาทำท่าชู 2 นิ้วเพื่อเซลฟี่และทำการเปิด field ม่วง พอเพื่อนร่วมทีมเราตี monster ตอนอยู่ใน field ม่วงของน้อง มอนก็จะโดนแปะ debuff ตัวคูณ damage stun ทันที 2. กด E แบบเสียพลังงานค้างจนเซลฟี่แล้ว buff ก็จะออกมาครบเอง ถนัดแบบไหนใช้แบบนั้นครับ และไม่ว่าจะทำด้วยวิธีไหนก็จะมี Quick Assist ให้สลับตัวขึ้นมาให้เห็นอยู่แล้ว ส่วน ulti ของน้อง Sunna น้องก็จะควักมือถือขึ้นมาอ่านและตอบแชทพวก toxic ส้นตีนและโมโหเอาค้อนทุบพื้นหยอกหยอกอะไรประมาณนั้น แล้วก็จะทำการ heal ให้กับทั้งทีมในปริมาณที่มากอยู่ ความแรงก็ตาม level skill เหมือนอย่างที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้ แล้วได้ stack ลูกโป่งแมวครบทันทีด้วยนะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ เสริมเล็กน้อย เวลากด E 1 ครั้งเพื่อแจก buff สามารถทิ้งช่วงหรือสลับตัวออกแล้วค่อยกลับมากด E เพื่อเซลฟี่ได้ ส่วนระยะเวลาที่ทิ้งช่วงก็ตามระยะเวลา buff เลยครับ ประมาณ 40 วินี่แหละมั้ง ถ้าเรากลับมากดก่อนระยะเวลา buff จะหมดลง ก็จะเซลฟี่แล้วเปิด field ม่วงได้อยู่ แต่จะไม่ต่อเวลา buff หลักนะ ต้องกด buff แบบเสียพลังงานอีกรอบเท่านั้นถึงจะต่อเวลาได้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งตอนที่มุมกล้องกำลังจะซูมเข้าไปเซลฟี่แล้วเปิด field ม่วงเนี่ยสามารถสลับตัวได้เลยนะ เดี๋ยวน้องก็จะไปเซลฟี่แล้วเปิด buff ต่อจนจบเอง ก็ลองเอาไปปรับใช้ตามสถานการณ์กันได้นะ ให้ผมเดานะ พวกคุณไม่ทำกันหรอก อุตส่าห์มีท่าเซลฟี่ หลายๆ คนคงยอมเสียเวลาตรงนี้เพื่อดูแอนิเมชันน้องอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ สารภาพมาซะดีๆ แถมในอนาคตตอนตู้น้องอาเรียเข้า แล้วเรามีน้องอาเรียอยู่ในทีม เวลาน้อง Sunna จ่าย buff นี้ก็จะมีพวกลูกหลานของเราออกมาเซลฟี่เป็นคู่กันอีก ใครจะอดใจไหว แล้วเพื่อนๆจะ skip แอนิเมชันส่วนนี้ได้ลงคอเลยอย่างนั้นหรือ แต่ถ้าเร่งทำเวลาก็ skip เถอะ วิธีเล่นน้อง Sunna หลักๆทั้งหมดก็จะมีแค่นี้แหละครับ โคตรง่าย แต่ผมทำคลิปมาเป็นตำราเก็บไว้ใน playlist ให้มันครบๆ แล้วผมก็เหงาปากอีกเช่นเคย ถ้าไม่ทำก็รู้สึกบาป สรุปง่ายๆคือ เมื่อน้องเข้าสนามมากด E ค้างจนเซลฟี่ เปิด field ม่วงและสลับตัวออก buff ทั้งหมดของน้องก็จะทำงานทันที พอน้องมีพลังงานก็สลับมากด E ค้างเพื่อจ่าย buff วนไป พอคนในทีมเลือดลดก็กด ulti heal จบการอธิบาย เป็นไง ง่ายๆใช่ไหมล่ะ ไม่มีใครงงกันหรอกมั้งตัวเนี้ย Status และ Skill น้อง Sunna เป็น agent สาย support โดย status ที่น้องต้องการคือ Attack เป็นหลัก ยิ่งเยอะยิ่งดี แต่ก็จะมีจุดสูงสุดที่ควรไปถึงอยู่ ด้วยความที่น้องต้องการ Attack เพียงอย่างเดียวก็ใช้งานได้แล้ว น้องเลยเป็นตัวที่ทำ status ได้ง่ายมากๆ ต่อให้ไม่ใส่ W Engine ประจำตัว ก็สามารถไปถึงจุดที่น้องต้องการได้ง่ายๆ เพื่อให้ได้ buff เต็มๆจากน้อง โดย status ยืนพื้นที่ผมแนะนำคือ Attack 3,200 ถึง 3,500 แค่นั้นเลยครับทำยังไงก็ได้ให้ Attack 3,500 หรือใกล้เคียงที่สุด ถ้าทำ Attack 3,500 ได้จะทำให้ buff เพิ่ม Attack ให้กับทีมรวมสูงสุดที่ 1,100 แต้มพอดี ใครที่ยังทำไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆ ฟาร์มไป เพราะว่าความแรงของ buff มันห่างกันไม่มากนัก และเรื่องการ heal ให้ทีมของน้องเนี่ย คิดจาก level skill ulti เท่านั้น ส่วนตัวคูณ damage ตอนมอนล้มได้จาก buff หน้ายิ้มตรงๆ จัดทีมให้เรียกใช้งาน buff ตรงนี้ได้ก็พอ ส่วน damage เสริมจากลูกโป่งแมวนั้น จางมันเตอะครับส่วน skill ที่ควรอัพก่อนคือ Core Skill skill ต่อสู้ ulti ที่เหลือก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย โคตรง่ายโคตรประหยัดถ้าไม่อวยไม่ต้องอัพจุดอื่นนะครับเปลือง มาในส่วนของ Disc สำหรับน้อง Sunna นั้น disc ที่ดีที่สุดผมไม่แน่ใจ แต่ส่วนตัวผมแนะนำ disc เซต4 Moonlight Lullaby จะได้ buff damage เปอร์เซ็นต์ให้กับทั้งทีม และได้ฟื้นฟูพลังงานส่วนตัวด้วย ส่วน disc เซต2จะใส่ Swing Jazz เพื่อเพิ่มฟื้นฟูพลังงานไปอีกขั้น หรือจะใส่ Astra Voice ก็ได้ ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆทำ Attack ไม่ถึง 3,500 เนอร์สู่เขา ต่อไปออฟหลักของ disc แต่ละช่องที่ผมแนะนำคือ disc ช่อง 4 Attack เปอร์เซ็นต์ disc ช่อง 5 Attack เปอร์เซ็นต์ disc ช่อง 6 ฟื้นฟูพลังงาน ในส่วนนี้ผมขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ น้องเป็นตัวที่ดัน Attack ให้ถึง 3,500 ได้ง่ายมากๆประมาณนึงเลย disc ช่อง 6 ผมขอแนะนำให้ใส่ฟื้นฟูพลังงานไปเลยนะครับ ถึง buff น้องจะอยู่นาน แต่การจ่าย buff เพื่อเปิด field ม่วงได้บ่อยๆ คือน้องกินพลังงานโหดมากๆเลยเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะใช้งานในส่วนนี้ยิ่งคนเอามาเล่นทีมน้องเย่นี่ยิ่งต้องการเลย มีฟื้นฟูพลังงานล้นๆได้เลยครับตัวนี้ใช้คุ้มแน่นอน ออกมาถ่ายเซลฟี่อย่างบ่อยบอกเลยน้องอะ มาในส่วนของ W Engine สำหรับ W Engine ประจำตัวของน้อง Sunna ส่วนตัวผมมองว่าเป็นตัวละครที่ถ้าไม่เปิด W Engine ประจำตัวก็ยัง buff ได้ครบ และใช้งานได้ดีอยู่แล้วครับ ถ้าไม่มีงบหรืออยากแบ่งงบไปเปิดตัวอื่นในวงเพิ่มก็ไม่ต้องเปิดครับ แล้วน้องใส่ W Engine อะไรได้บ้างล่ะ นอกจากประจำตัว อันแรกผมขอแนะนำเลย ถ้าใครหลุด rate มาหรือมีแต้มแลก W Engine Rank S ถาวรมากพอ นั่นก็คือ Weeping Cradle หรือ W Engine Rank S ประจำตัวของลีนะนั่นเอง ถึงค่าเพนจากออฟลองจะไม่ได้ใช้ แต่ว่า buff จาก W Engine ตัวนี้จะช่วยฟื้นฟูพลังงานตอนน้องอยู่นอกสนามได้ไม่ต่างจากการใช้ W Engine ประจำตัวเลย และยังทำให้มอนได้รับ debuff โดน damage แรงขึ้นด้วยประมาณนึง และถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้ ผมได้บอกไว้ต้นคลิปว่าลูกโป่งแมวระเบิดของน้องทำให้สามารถเรียกใช้งาน buff ในส่วนนี้ได้ ถ้าใครหลุด rate มาหรือแลกได้ก็สามารถใช้ได้เลยครับ และถ้าเพื่อนๆสามารถขัดดาวเพิ่มได้นี่ มันก็จะดีพอๆกับประจำตัว หรือว่าดีกว่าได้เลยมั้งไปลองกันได้ครับ อันต่อไปถูกลงมาหน่อย นั่นก็คือ Kaboom the Cannon W Engine Rank A ประจำตัวของลูซี่เจ้าเก่า บางคนมีจนล้นละมั้ง อันนี้ก็ใช้งานได้ดีมากๆเช่นเดียวกัน ไปหยิบมาใช้กันได้นะ แต่ถ้าใครอยากจะมีแสงวิบวับตามตัวเพื่อความสวยงามมันก็แน่นอนอยู่แล้ว ก็ต้อง W Engine ประจำตัว Torch Bob ลำโพงติดปีกนั่นเอง ทีมแนะนำ สำหรับทีมน่าเล่นของน้อง Sunna ในปัจจุบันจากที่ผมลองเล่นดู ส่วนตัวผมคิดว่าทีมที่น้องเล่นได้ดีมีแค่ทีมสายโจมตีรุนแรงนะสำหรับตอนนี้ เพราะถ้าเรียกใช้งาน buff หน้ายิ้มไม่ได้เนี่ยน้องก็จะเหมือนตัว support rank S ปกติ อาจจะดีกว่าน้องเจ้าตัวแจกฟรีนิดหน่อย ถ้าอยู่ในทีมสายโจมตีรุนแรง เพราะการเปิด field ม่วงกับ buff ทำได้ flow กว่าในตอนเล่น จากที่ผมเล่นมามันก็ไม่ได้ buff ต่างจากน้องเจ้ามากนักพอมันเป็นแบบนั้นผมก็เลยใส่ไปทั้งคู่เลยครับจะได้จบๆสำหรับบางทีมนะเอาล่ะเราไปดูกัน ทีมแรกทีมงบน้อยบิลลี่เจ้า Sunna เพื่อนๆอาจจะงงว่าทำไมไม่ใช้แอนบี้ ก็น้องเจ้าเขาแจกฟรียาวไปถึงเวอร์ชัน2.7 นะครับ ก็เอามาใช้เถอะนะ ถือว่าผมขอ ทีมนี้เป็นทีมที่ดีเลยครับสำหรับผู้เล่นใหม่ เพราะมี buff ล้นๆจากทั้ง 2 ตัวละคร ถึงมอนจะล้มช้าไปบ้างแต่ damage โดยรวมในการเคลียร์มอนปกติก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีระดับหนึ่งเลย แต่ถ้าจะเอามาเล่นใน End Game Content ผมไม่แนะนำครับ แล้วในกรณีที่ใช้เดียหลินแทนน้องเจ้าในทีมนี้แล้วก็ damage ที่ทำได้จะเพิ่มระดับขึ้นมาชนิดที่เทียบไม่ติดเลย เพราะได้ตัวคูณเพิ่มเติมตอนมอนล้มจากทั้ง 2 ตัวละคร แถมยังจ่าย ulti ได้บ่อยทำให้มอนล้มได้บ่อย Sunna ก็ buff ไม่มีขาด ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดี ใครมีก็ลองเอามาเล่นดูได้นะเพื่อนๆ ทีม 2 ทีมอีฟลิน เจ้า Sunna ทีมนี้เป็นทีมที่ damage โดยรวมที่ทำได้ค่อนข้างดีและเล่น flow ระดับหนึ่งแต่ทีมนี้จะทำให้มอนล้มช้าไปสักหน่อยก็เท่านั้น ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆผมแค่เปลี่ยนตัว damage จากทีมแรกเฉยๆซึ่งผมได้ลองเปลี่ยนน้องเจ้าเป็นแอสตาเหยาหรือไดหลินดูแล้ว damage โดยรวมที่ทำได้เยอะกว่าใส่น้องเจ้าไม่มากนักจึงไม่ใช่สาระสำคัญอะไรและวิธีบริหาร buff จะต่างกันเล็กน้อยและทีมที่ใช้แอสตาเหยากับไดหลินแทนเนี่ย damage โดยรวมที่ทำได้ก็พอๆกันเลยก็ลองไปพิจารณาใช้งานดูได้นะเพื่อนๆใครถนัดแบบไหนก็เล่นแบบนั้นไปแล้วกันเนอะแต่ถ้าถามผมว่าทำไมไม่ใส่ฮารุมาสะเข้ามาก็จะเล่นกันจริงเหรอครับตัวนั้นมันถึงจะ buff มาแล้วแต่มันเล่นยากนะไว้ทำคลิปสอนทีหลังก็แล้วกันทีมที่ 3 ทีมเย่ชุนกวง เจ้า Sunna ทีมนี้เป็นทีมที่คนส่วนใหญ่ใช้เล่นกันในตอนนี้ และเป็นทีมที่ทรงพลังเป็นอย่างมาก นับว่าเหมาะมากๆสำหรับคนที่ไม่มีไดหลีใน ID เพราะน้อง Sunna สามารถแปะ debuff มอนล้มโดนแรงขึ้นได้ และน้องเย่ก็สามารถใช้งานในส่วนนี้ได้ด้วย แถมยังช่วยกันเปิด field ม่วงกับน้องเจ้าเพื่อให้เข้าร่างหัวขาวไวขึ้นได้อีกต่างหาก เวลาเล่นจะค่อนข้าง flow กว่าใช้ไดหลินที่เราต้องคอยบริหารพลังงานมาอัด skill E ไปให้ถึงกระดาษ ถึงจะสามารถแปะ debuff มอนล้มได้นั่นคือเงื่อนไขที่ง่ายแล้ว แต่ของน้อง Sunna ง่ายกว่านั้นอีก ขอแค่มีพลังงานแล้วจ่าย skill buff ให้ field ม่วงทำงาน แล้วสลับตัวออกมาเป็นตัว damage ตีวนไปก็ใช้งานได้แล้ว อย่างที่ได้พูดไปก่อนหน้านี้ damage โดยรวมของทีมนี้ถือว่าทรงพลังและอาจจะแรงกว่าใช้ไดหลินด้วยถ้าเล่นเก่งๆ แต่ผมก็ได้ลองมาให้แล้ว ถ้าใช้ไดหลินแทนน้องเจ้า damage โดยรวมที่ทำได้ก็ห่างกันไม่เยอะมากขนาดนั้น แต่การจ่าย buff ก็จะ flow กว่าแน่นอน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนด้วย และถ้าใช้แอสตาเหยาแทนในส่วนนี้ damage โดยรวมที่ทำได้ก็จะ drop ลงมาหน่อย เพราะเข้าร่างหัวขาวได้ไม่บ่อยมากนัก แต่ถ้าใครอยากลองก็มาลองเล่นดูได้นะส่วนทีมสาย Anomaly อื่นๆ ที่ไม่ได้เล่นกับน้องอาเรีย หรือทีมสายตัดสะบั้นเนี่ยผมไม่แนะนำครับ เพราะ buff หน้ายิ้มของน้องไม่ทำงาน ไปใส่น้องเจ้าดีกว่าสำหรับทีม Anomaly ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆไม่มียูซุฮะนะส่วนทีมสายตัดสะบั้นก็อย่างที่รู้กันครับ ทีมนั้นใช้ HP ไม่ได้ใช้ Attack อย่าหาทำเด้อสู่เขา ใครได้ลองเล่นทีมไหนมาอีกบ้างก็ลองมาพูดคุยคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้นะเพื่อนๆ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆเอาไปเล่นทีมอะไรกันบ้าง ช่วงคำถามจากทางบ้าน ตามธรรมเนียมเหมือนเดิมทุกครั้งที่ผมเริ่มเขียนสคริปต์ผมจะโพสต์ลงชุมชน YouTube และจะหยิบคำถามที่ผมคิดว่าน่าจะสำคัญและได้ประโยชน์มาตอบกันนะครับ ผมจะหยิบมา 5 คำถามก็แล้วกัน ส่วนคำถามที่คำตอบคล้ายๆกันผมจะรวมมัดตอบในคำถามเดียว ส่วนคำถามไหนไม่ได้หยิบมาไม่ต้องเสียใจไปนะครับ ผมจะไปตอบในคอมเมนต์แทน พูดมากไปละ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่ากับคำถามแรก เนื่องจากเป็นคำถามที่คำตอบใกล้เคียงกัน ผมขออนุญาตมัดรวมตอบทีเดียวเลยแล้วกันนะครับ จากคุณริวกามิเนะนาวถามว่าในทีมเย่ชุนกวงสามารถเอา Sunna สลับกับเจ้าได้เลยไหมครับ และคุณซินิส3ถามว่าถ้าใช้ Sunna แทนไดหลินในทีมน้องกวงจะแปลงร่างหัวขาวได้ดีขึ้นหรือแย่ลงครับคำตอบจากที่ผมลองเล่นมาเอา Sunna ใส่แทนไดหลินจะดีและ flow กว่าครับในการเข้าร่างหัวขาวของน้องเย่เพราะว่าเรามีทั้งเจ้าและ Sunna สแปมเปิด Aether Wheel รัวๆช่วยกันปั๊ม stack ร่างหัวขาวไปเลยแถมในส่วนของ debuff ตัวคุณ stun ที่ปกติไดหลินจะเป็นคนแปะเรามี Sunna แปะแทนอยู่แล้วเอาไดหลินไปช่วย stun กับ buff ให้ทีมอื่นใน ID น่าจะโอเคกว่าครับสรุปคือทำให้เข้าร่างหัวขาวได้ดีขึ้นเลยครับแค่ว่าต้องฝึกวน skill นิดหน่อยคร่าวๆก็จะประมาณนี้คำถามที่ 2 จากคุณสกิโต๊ด1488สำหรับคนไม่ได้เปิดมาทั้งแก๊งเอาไปใส่ทีมอื่นน่าเปิดไหมครับ คุณไกเอ 4578อ่านถูกป่าวะ คุ้มค่าไหมครับ ถ้าแค่จะเปิดมาแทนน้องเจ้าในทีมศิษย์พี่มีไดหลินแล้ว และจะไม่เปิดเป็นเพื่อนในวงน้องต่อ และคุณภูริป้าน พี่ครับถ้าเปิด Sunna แล้วจำเป็นต้องมีครบแก๊งไหมครับคำตอบอาจจะยาวนิดนึงนะ ถ้าไม่คิดจะเปิดวงไอดอลต่อ และมีตัว buff ครบอยู่แล้วทั้งเอสตาเหยา น้องเจ้าไดหลิน พูดกันแบบแมนๆเลยนะครับ ถ้าไม่อวยทั้งแก๊งไอดอลเลย แล้วเปิดน้อง Sunna มา buff ทีมอื่นเนี่ย หรือว่าจะเปิดมาแทนเจ้าในทีมน้องเย่ ไม่น่าเปิดเลยครับ ไม่คุ้ม ทีมแพงด้วยถ้าจะเอาเต็มวง แล้วการเอามาแทนน้องเจ้าเนี่ย มันก็อัปเกรดทีมน้องเย่ได้ประมาณนึงเลยครับ แต่มันก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นผมลองละ แล้วยิ่งสำหรับคนที่น้องเย่ก็ไม่มีงบก็น้อย ก็ยิ่งไม่น่าเปิดครับ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าตัวละครที่จะมาต่อจากนี้จะเล่นกับ mechanic field ม่วงอีกไหม ก็ไม่มีใครตอบได้ จะเปิดน้องมาคนเดียวก็ดูเหงาๆ จะเปิดเต็มวงก็ไม่มีตังค์อีก สรุปคือถ้าใน ID ของเพื่อนๆ มีทีมที่ครบอยู่แล้ว ผ่านคอนเทนต์ end game ได้ สามารถข้ามไอดอลได้ 3 คนเลยครับ ยาวไป เพราะถ้าจะเปิดไอดอลนี่ส่วนตัวผมมองว่าจำเป็นต้องเปิดให้ครบแก๊งครับ เนื่องจาก skill แต่ละอย่างคือเหมือนออกแบบมาให้เล่นด้วยกัน ยิ่งใช้งานในทีม Anomaly ทีมอื่นได้ไม่ค่อยดีนัก เพราะ buff หน้ายิ้มน้องไม่ทำงานอีก แถมยัง fix ตัว Anomaly ด้วยว่าต้องเล่นกับอาเรีย และยังมีกิมมิคพิเศษ skill จาก faction เดียวกันอีก ใครจะเปิดก็เตรียมใจเตรียมตังค์เปิดทั้งวงได้เลยนะครับคำถามที่ 3 จากคุณและบิด KC8 ถามว่าพี่กวง M2 แล้วเล่นตีกับซีดเล่นตีแหละ เล่นตีกับซีดคุณเจ้าจำเป็นต้องเปิด Sunna ไหมครับคำตอบถ้าผ่านคอนเทนต์ได้อยู่แล้วไม่จำเป็นครับ แล้วก็ซีดไม่ต้องใส่ทีมน้องเย่ก็ได้ครับ มันแย่งกันยืนสนามไปหน่อย เอาอีกสล็อตไปใส่ตัวอื่นจะเล่นง่ายกว่าครับคำถามที่ 4 จากคุณ MN7368 ถามว่าน้องเข้ากับทีมประเภทไหนได้บ้างคำตอบสำหรับตอนนี้ก็ทีมสายโจมตีรุนแรงและทีมไอดอลเต็มวงของน้องเองครับคำถามที่ 5 จากคุณเวนติ 20 ออนถามว่าถ้ามี W Engine ประจำตัวดิสช่อง 6 สามารถใช้ Attack เปอร์เซ็นต์ได้ไหมครับ หรือยังต้องเป็นฟื้นฟูพลังงานเหมือนเดิมคำตอบฟื้นฟูพลังงานเหมือนเดิมดีกว่าครับ น้องใช้เปลืองมาก จบไปแล้วครับสำหรับช่วงคำถามไว้เจอกันคลิปหน้านะเพื่อนๆสรุป ตัวละครน้อง Sunna เป็นตัวละครที่มีวิธีการเล่นและเข้าใจได้ง่ายมากๆ แต่ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่นั้นผมยังไม่แนะนำให้เปิดกันละกัน เพราะน้องเป็นตัว buff ที่กึ่งๆเฉพาะทางอยู่หน่อยๆและถ้าเข้ามาเล่นในช่วงนี้น้องเจ้ายังแจกอยู่ด้วย buff พวกเขายังคล้ายกันอีก สามารถใช้แทนกันได้ ถ้าใน ID มีตัวละคร support ครบทุกสายแล้ว หรือยังไม่มีตัวแบกใน ID แล้วไม่อวยไม่ได้ชอบแก๊งไอดอลมากนัก ผมแนะนำให้ข้ามไปได้เลยครับ เพราะผมคิดว่าน้องไม่ได้มาเติมเต็ม ID ขนาดนั้น ถ้าเพื่อนๆมีเอสตาเหยากับเจ้าอยู่แล้วนะแล้วถ้าคิดว่าจะเปิดมา buff ทีม Anomaly ที่ใช้ Attack มันก็ไม่คุ้มเหมือนกัน น้องไม่ได้ดีขนาดนั้นครับ เอางบไปเปิดยูซุฮะมาติด ID จะดีกว่าครับ ถ้าจะเล่นทีม Anomaly อีกอย่างน้องอาเรียยังไม่มา ผมเลยไม่สามารถลองให้ได้ว่าน้องเก่งกับทีมแก๊งตัวเองขนาดไหน เก่งไหมไม่รู้ แต่ความน่ารักอะของจริง แต่ว่าถึงจะเก่งขึ้นมาจริงก็ต้องเปิด 3 ตัวละครเลยนะใครที่คิดจะเปิดมา buff ทีมน้องเย่ให้ดีขึ้นนั้น มันก็ดีขึ้นจริงๆแหละครับ แต่ถ้ามีไดหลินอยู่แล้วไม่ต้องเปิดก็ได้ครับ มันไม่ได้ต่างถึงขั้นที่แบบว้าวแรงโคตรๆขนาดนั้น แต่ถ้ามีแผนอยากแกะเอาไดหลินไปใช้กับทีมอื่น หรือไม่มีไดหลินใน ID ก็กดมาเสริมทัพใน ID ได้เช่นเดียวกัน เพราะในทีมน้องเย่ Sunna จะ buff ตรงกว่าเอสตาเหยาตรงที่สามารถเปิด field ม่วงปั๊ม stack ร่างขาวได้ครับ ก็ลองกดมาใช้งานกันได้คร่าวๆก็จะประมาณนี้ จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากนะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ใครมีเทคนิคหรือข้อมูลเสริมอะไร อยากให้ทำคลิปเนื้อหาแบบไหน หรืออยากพูดคุยอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลย ผมจะพยายามตอบทุกเม้นต์นะ สุดท้ายนี้ถ้าใครชอบและอยากสนับสนุนช่องผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ แถมตอนนี้ช่องของผมก็มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ถ้าใครอยากเลี้ยงกะเพราหรือเพิ่มพลังในการทำคลิปให้กับผมก็ไปสมัครสมาชิกกันได้เลยตามศรัทธา ถ้าใครมีพลังแบทแมนก็จะ donate ผ่าน TipMe ก็ได้เช่นเดียวกัน ลิงก์อยู่ในคำอธิบาย ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะเพื่อนๆ ไปละ bye วันนี้จะมาเปิดกาชาน้อง Sunna หรือจีนัสสึลูกสาวแก๊งไอดอลที่ใครหลายคนรอมาตั้งแต่เกมเปิดตัว รวมถึงผมด้วย เอาละไม่มีสะสม ไม่มีการันตี ทีนี้ก็ spicy เลย เริ่ม 10 20 30 40 50 ปกติครับเกมนี้ออกไวไม่เป็น 60 70 E 6 โรซอพิตี้ขอเปิดทีละใบเหมือนเดิม 71 72 73 74 75 ออกมาเหอะลูก 76 เงียบ 77 มาตามนัดแต่จะหลุดไหมเรามาดูกันยาเถอะถือว่าขอ แมว M7 เลยไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะบัฟวะเฮ้ยอวดในสถานีแป๊บแมว M7 แล้วครับน้องๆ ไม่มีเวลาให้เสียใจไปกันต่อ 10 20 30 40 50 60 ไม่เคยจะออกไว้ให้เลย 70 มาทีละใบเหมือนเดิม 71 72 73 74 75 76 ออกได้แล้วมั้ง 77 ยังอีกเหรอรอบนี้ลูกไม่รักครับอาการหนัก 77 เพชรหมดเทปหมดไปเบิกในร้านเกลือแป๊บเบิกได้ 41 เทปจัดไป 78 79 มาสักทีค่าตัวแพงจะนะลูกนะ ไปกันต่อที่ W Engine ประจำตัว จริงๆไม่ต้องเปิดก็ได้ แต่ผู้แสงวิบวับเราทำได้ใช่ไหมทุกคนสะสม 5 โรไม่มีการันตีเริ่ม 15 25 35 บ้านะมาไวอย่างนั้นหรือแต่ไม่มีการันตีนี่สิปัญหามาเรามาลุ้นกันครับ 26 27 28 29 30 31 32โยชไม่หลุดถือว่ายังรักกันอยู่ขอบคุณครับเปิดกาชาและใช้จ่ายอย่างมีสติกันนะครับเพื่อนๆถือว่าผมเตือนแล้ว